กองทัพเหล็กแห่งสยาม สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่สงครามที่โลกจับตามอง สงครามที่ไม่มีใครรู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่ ระหว่างยูเครนและรัสเซีย ใครกันแน่ที่จะหมดแรงก่อน เสียงระเบิดยังดังไม่หยุดเสียงไซเรนเตือนภัยยังคงแผดก้องเหนือเมือง แต่ในขณะเดียวกันบนอีกซีกโลกประเทศไทยของเรากำลังมองดูด้วยความสงสัยว่า ถ้าสงครามนี้ลากยาวต่อไปโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน และประเทศไทยจะอยู่ตรงจุดใดในสมรภูมินี้ ทุกคนครับอย่าเพิ่งกดข้ามคลิปนี้เพราะเรื่องราวต่อไปนี้จะทำให้คุณเข้าใจว่า สงครามครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของสองประเทศ แต่มันคือกระจกสะท้อนพลังโลกความมุ่งมั่นของมนุษย์และบทเรียนที่เราไม่ควรมองข้ามเลยแม้แต่น้อย เริ่มจากจุดไฟของสงคราม ปี สองพันสิบสี่ ยูเครนเสียแหลมไครเมียให้กับรัสเซีย โลกเริ่มตั้งคำถามว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามใหม่หรือเปล่า คำตอบก็ชัดเจนในปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อรัสเซียเปิดฉากรุกรานครั้งใหญ่ ภาพรถถังข้ามพรมแดน เสียงจรวดตกใส่เมืองหลวงกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก ยูเครนไม่ได้มีอาวุธมาก แต่มีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ขณะที่รัสเซียมีพลังทางทหารเหนือกว่าแต่กลับต้องเจอกับแรงต่อต้านเกินคาด นี่จึงไม่ใช่สงครามของ ขนาด แต่เป็นสงครามของ ความอดทน คำถามคือ ใครจะหมดแรงก่อน ถ้ามองในด้านยุทธศาสตร์รัสเซียมีข้อได้เปรียบมหาศาล มีทรัพยากรธรรมชาติทั้งน้ำมันและก๊าซ มีระบบอุตสาหกรรมทหารขนาดใหญ่ แต่การถูกรุมคว่ำบาตรจากทั่วโลก ทำให้รัสเซียต้องเผชิญแรงกดดันทั้งเศรษฐกิจและจิตใจ การส่งกำลังบำรุงข้ามพื้นที่กว้างใหญ่ทำให้ต้นทุนสูงและเคลื่อนไหวช้า ส่วนยูเครนแม้จะถูกบุกแต่กลับได้รับการสนับสนุนจากชาติตะวันตก ทั้งอาวุธเงินทุนและข้อมูลข่าวกรอง พลังขององค์การร่วมมือจากหลายประเทศทำให้ยูเครนยืนหยัดได้ แต่ในระยะยาวพลังงานคนและเศรษฐกิจภายในประเทศเริ่มอ่อนแรง การสู้รบอย่างต่อเนื่องทำให้สังคมเสียสมดุล การพัฒนาอื่นๆต้องหยุดชะงัก สงครามครั้งนี้ไม่เหมือนในอดีตเพราะเทคโนโลยีเปลี่ยนไปมาก โดรนกลายเป็นอาวุธหลักแทนเครื่องบินบางส่วน ระบบดาวเทียมติดตามการเคลื่อนไหวของข้าศึกได้แบบเรียลไทม์ การโจมตีทางไซเบอร์สามารถทำลายระบบพลังงานของเมืองทั้งเมืองโดยไม่ต้องยิงกระสุนสักนัด ในสงครามยุคใหม่ ข้อมูลมีค่าไม่แพ้กระสุน และการควบคุมสื่อสำคัญพอๆกับการควบคุมแนวรบ ยูเครนใช้โซเชียลมีเดียสร้างแรงสนับสนุนจากทั่วโลก ขณะที่รัสเซียใช้การสื่อสารภายในประเทศเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับประชาชนของตนเอง แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ ระเบิด หรือโดรน แต่คือความเหนื่อยล้า ทั้งสองฝ่ายสูญเสียคนจำนวนมาก ทั้งยูเครนและรัสเซียต่างมีครอบครัวที่รอคนกลับบ้านแต่ไม่ได้กลับมา หลายคนถามว่าไทยเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ คำตอบคือ เกี่ยวโดยตรงกับความมั่นคงและเศรษฐกิจ เมื่อสงครามโลกยืดเยื้อราคาพลังงานสูงขึ้นต้นทุนสินค้าทั่วโลกขยับ เชื้อเพลิงแพงค่าขนส่งเพิ่มราคาสินค้าบ้านเราก็หนีไม่พ้น และสิ่งที่น่าคิดคือ หากวันหนึ่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความขัดแย้งขึ้น ประเทศไทยจะพร้อมรับมือหรือไม่ เรามีกองทัพที่ทันสมัยพอไหม เรามีเทคโนโลยีป้องกันภัยทางไซเบอร์ที่แข็งแรงหรือยัง และเรามีความสามัคคีพอที่จะต่อสู้ร่วมกันได้ไหม เพราะสงครามยุคใหม่ไม่ได้วัดกันที่ใครมีปืนใหญ่กว่า แต่วัดกันที่ใครเตรียมพร้อมกว่า และใครเข้าใจเกมมากกว่า กลับมาที่คำถามหลัก ใครจะหมดแรงก่อน ถ้ามองเชิงเศรษฐกิจและพลังงานรัสเซียมีความได้เปรียบระยะยาว แต่ถ้ามองเชิงกำลังใจและแรงสนับสนุนจากโลก ยูเครนยังคงมีพลังที่น่าทึ่ง ดังนั้นไม่มีใครตอบได้แน่ชัดว่าสงครามนี้จะจบเมื่อใด เพราะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครแพ้หรือชนะในสนามรบ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าใครจะหยุดก่อน บางทีคำว่า หมดแรง อาจไม่ใช่การล้มเหลว แต่มันคือการยอมรับว่าความสูญเสียไม่คุ้มที่จะเดินต่อ ลองมองย้อนกลับมาที่บ้านเรา เรามีกองทัพที่พร้อมทั้งบนบกในน้ำและในอากาศ เรามีระบบฝึกซ้อมและการป้องกันที่ดี แต่สิ่งที่เราต้องเรียนรู้จากสงครามยูเครนคือ ความร่วมมือของประชาชน เมื่อคนในชาติรวมใจสู้ด้วยข้อมูลความจริงและความเข้าใจ ไม่มีอาวุธใดทำลายได้ง่าย โลกในวันนี้ไม่ต้องใช้ระเบิดเพื่อทำลายเมือง แค่ข่าวปลอมไม่กี่บรรทัดก็สามารถจุดชนวนให้สังคมแตกแยกได้แล้ว และนั่นคือสิ่งที่เราควรกลัวมากกว่าสงครามจริงเสียอีก สงครามยูเครนรัสเซียคือกระจกสะท้อนว่า ความมั่นคงของชาติไม่ได้อยู่แค่ในมือของทหาร แต่อยู่ในมือของประชาชนทุกคนที่เลือกจะร่วมมือหรือแตกแยก ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่ผมอยากให้ทุกคนคิดคือ ถ้าสงครามไม่ได้จบด้วยการยิงนัดสุดท้าย แต่มันจบด้วยการหมดใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แล้วเราล่ะพร้อมจะปกป้องสิ่งที่เรารักด้วยหัวใจที่มั่นคงแค่ไหน สงครามนี้อาจดูไกลจากบ้านเรา แต่บทเรียนจากมัน ใกล้เรากว่าที่คิด เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยข่าวลวง พลังงานจำกัดและความขัดแย้งซ่อนอยู่ทุกมุม ผู้ที่เข้าใจเกมมากที่สุดไม่ใช่คนที่ยิงก่อน แต่คือคนที่รู้ว่าควรหยุดเมื่อไหร่ ขอบคุณทุกคนที่อยู่จนถึงตอนจบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม กองทัพเหล็กแห่งสยาม เพื่อไม่พลาดทุกการวิเคราะห์เชิงลึกจากทั่วโลก เพราะที่นี่เราไม่ได้มองสงครามเพื่อเชียร์ใคร แต่เรามองอเพื่อเข้าใจโลกที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างแท้จริงกองทัพเหล็กแห่งสยาม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามรบแห่งข้อมูลและพลังยุทธศาสตร์ วันนี้เราจะมาพูดถึงสงครามที่ทั่วโลกกำลังจับตามอง สงครามที่ไม่มีใครรู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่ และไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าฝ่ายใดจะเป็นผู้หมดแรงก่อน ระหว่างยูเครนกับรัสเซียสองประเทศที่กลายเป็นจุดศูนย์กลางของความตึงเครียดระดับโลก ทุกวันที่เราตื่นขึ้นมาข่าวการโจมตีการยิงจรวดหรือการสูญเสียชีวิตยังคงเป็นหัวข้อหลักบนหน้าจอโทรทัศน์ แต่สิ่งที่หลายคนอาจยังไม่รู้คือ สงครามนี้กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าการเมือง เศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ของโลกทั้งใบอย่างช้าๆ และแน่นอนว่าส่งผลถึงประเทศไทยด้วย ยูเครนประเทศที่เคยเงียบสงบในยุโรปตะวันออก กลายเป็นแนวหน้าขององค์การปะทะระหว่างอุดมการณ์ตะวันตกและพลังรัสเซีย สงครามนี้เริ่มจากการผนวกแหลมไครเมียในปี สองพันสิบสี่ และขยายตัวกลายเป็นการรุกรานเต็มรูปแบบในปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อรถถังรัสเซียเคลื่อนข้ามพรมแดนเข้าสู่ดินแดนยูเครน เสียงไซเรนดังขึ้นกลางกรุงเคียฟ ผู้คนต้องหนีตายเข้าไปในที่หลบภัย เด็กเล็กต้องอพยพผู้สูงอายุต้องจากบ้านที่อยู่มาทั้งชีวิต ในขณะที่อีกฟากหนึ่งของโลกผู้คนกำลังถกเถียงว่าใครกันแน่คือฝ่ายถูก ใครกันแน่คือผู้รุกรานและใครกันแน่จะยืนหยัดได้นานที่สุด รัสเซียมีพลังทางทหารมหาศาลเครื่องบินรบที่เหนือกว่าระบบขีปนาวุธระยะไกลและกองทัพที่ผ่านการฝึกหนักแต่การรบในยุคใหม่ไม่ได้วัดกันที่ขนาดของกองทัพเพียงอย่างเดียว ยูเครนแม้จะเล็กกว่าแต่ได้รับการสนับสนุนอย่างล้นหลามจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปตะวันตก ทั้งในรูปแบบอาวุธยุทโธปกรณ์ข้อมูลข่าวกรองและเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งเวลาผ่านไปยูเครนก็ยิ่งเรียนรู้วิธีปรับตัว ใช้โดรนและเทคโนโลยีการสอดแนมทางอากาศเพื่อโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำมากขึ้น แม้จะขาดทรัพยากรแต่ก็มีพลังใจมหาศาลในการปกป้องแผ่นดินเกิด แต่สงครามไม่เคยมีผู้ชนะที่แท้จริง ทั้งสองฝ่ายต่างจ่ายราคาหนักรัสเซียสูญเสียกำลังพลจำนวนมาก เศรษฐกิจถูกคว่ำบาตรทำให้ค่าเงินตกต่ำราคาสินค้าภายในประเทศพุ่งสูงส่วนยูเครนเองก็ได้รับผลกระทบไม่แพ้กัน เมืองใหญ่ถูกทำลายระบบพลังงานเสียหายโรงงานอุตสาหกรรมหยุดผลิตผู้คนหลายล้านต้องกลายเป็นผู้ลี้ภัยไปอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน สงครามที่เริ่มจากความขัดแย้งเชิงอำนาจกลับกลายเป็นโศกนาฏกรรมของประชาชน ในมุมมองยุทธศาสตร์สงครามครั้งนี้คือการปะทะกันระหว่าง อดีต และ อนาคต รัสเซียยังคงใช้ยุทธวิธีแบบสงครามดั้งเดิม มีการรุกด้วยรถถังการยิงถล่มด้วยปืนใหญ่ส่วนยูเครนกลับใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาชดเชย เช่นโดรนลาดตระเวนการโจมตีทางไซเบอร์และการสื่อสารแบบเรียลไทม์ผ่านดาวเทียม ทุกครั้งที่รัสเซียขยับยูเครนรู้ทันและโต้กลับได้อย่างแม่นยำ สงครามข้อมูลจึงกลายเป็นหัวใจหลักขององค์การรบยุคใหม่ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนบอกว่า สงครามยูเครนรัสเซียไม่ได้เป็นเพียงการต่อสู้ทางกายภาพ แต่มันคือสงครามทางจิตวิทยาใครที่เสียศรัทธาก่อนก็เท่ากับแพ้ก่อน แม้รัสเซียจะมีทรัพยากรเพียงพอแต่แรงกดดันจากประชาชนภายในประเทศเพิ่มขึ้นเรื่อยๆการถูกโดดเดี่ยวจากนานาชาติทำให้เกิดความไม่พอใจ ส่วนยูเครนแม้ได้รับแรงสนับสนุนจากภายนอกแต่ก็เผชิญความเหนื่อยล้าและการสูญเสียต่อเนื่อง การรักษาขวัญกำลังใจของทหารและประชาชนจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด สำหรับประเทศไทยแม้จะอยู่ห่างไกลจากสมรภูมิแต่ผลกระทบของสงครามนี้มาถึงเราแล้ว ราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นทำให้ค่าครองชีพของคนไทยสูงขึ้น การขนส่งสินค้าชะลอตัว เศรษฐกิจโลกสั่นคลอนนักลงทุนลังเลนี่คือผลสะเทือนทางอ้อมจากสงครามที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ และในอีกมุมหนึ่งกองทัพไทยเองก็กำลังจับตามองการเปลี่ยนแปลงของสงครามยุคใหม่ เพราะมันคือบทเรียนสำคัญสำหรับการพัฒนาระบบป้องกันประเทศในอนาคต ยุทธวิธีที่เราเห็นในสงครามยูเครนรัสเซียชี้ให้เห็นว่าเทคโนโลยีคือกุญแจสำคัญ โดรนขนาดเล็กสามารถทำลายรถถังราคาแพงได้ภายในไม่กี่วินาที การโจมตีผ่านระบบคอมพิวเตอร์สามารถปิดระบบไฟฟ้าของทั้งเมืองได้ในพริบตา ประเทศใดไม่มีระบบไซเบอร์ที่แข็งแรง ประเทศนั้นอาจแพ้ตั้งแต่ยังไม่ยิงปืนสักนัด ประเทศไทยจึงต้องพัฒนาในจุดนี้ให้มากขึ้น ทั้งการฝึกบุคลากร การสร้างระบบป้องกันไซเบอร์ และการร่วมมือกับประเทศพันธมิตร ในมุมมองมนุษยธรรมสงครามครั้งนี้สะท้อนให้เห็นความโหดร้ายของการเมืองระหว่างประเทศ ทุกประเทศต่างมีผลประโยชน์ไม่มีใครช่วยใครฟรีๆการสนับสนุนอาวุธจากตะวันตกไม่ได้มีแค่ความหวังดี แต่มันคือเกมอำนาจเพื่อควบคุมสมดุลของโลก ยูเครนกลายเป็นสนามทดสอบอาวุธยุคใหม่ของหลายประเทศ ขณะที่รัสเซียก็ใช้สงครามนี้แสดงพลังและทดสอบขีดความสามารถของกองทัพตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันประชาชนทั่วไปคือผู้ที่ต้องจ่ายราคา ด้วยเลือดด้วยชีวิตและด้วยอนาคตของลูกหลานการเสียชีวิตของผู้บริสุทธิ์จำนวนมากทำให้โลกต้องตั้งคำถามว่า สงครามนี้จะยุติได้อย่างไรและใครจะเป็นฝ่ายหยุดก่อนเพราะเมื่อยืดเยื้อไปเรื่อยๆทั้งสองฝ่ายต่างหมดแรงทั้งกายและใจ บางคนบอกว่ายูเครนกำลังจะหมดแรงเพราะเศรษฐกิจภายในพังทลาย บางคนกลับบอกว่ารัสเซียต่างหากที่เริ่มล้าเพราะแรงกดดันจากนานาชาติ แต่สิ่งที่แน่ชัดคือไม่มีใครได้เปรียบอย่างแท้จริง ทุกการโจมตีต้องแลกด้วยชีวิตและทรัพยากร เมื่อมองกลับมาที่ไทยเราอาจไม่ได้อยู่ในสมรภูมิแต่เราควรเรียนรู้จากมันให้มากที่สุด เราต้องถามตัวเองว่าหากวันหนึ่งเกิดวิกฤตในภูมิภาค เราพร้อมหรือยัง กองทัพเรามีความทันสมัยพอไหมระบบข่าวกรองเรามีประสิทธิภาพพอหรือไม่ และที่สำคัญที่สุด คนไทยพร้อมจะร่วมมือกันหรือจะปล่อยให้ความแตกแยกภายในเป็นจุดอ่อน เพราะในสงครามยุคใหม่การรวมใจของประชาชนสำคัญกว่าจำนวนรถถังหรือเครื่องบิน การมีข้อมูลจริงสำคัญกว่าการมีอาวุธราคาแพง และการเข้าใจสถานการณ์รอบตัวสำคัญกว่าการหลอกตัวเองว่าเราปลอดภัย สงครามยูเครนรัสเซียอาจเป็นเรื่องไกล แต่คือสัญญาณเตือนให้ทุกประเทศรู้ว่า โลกนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับผู้ที่ชะล่าใจ การเปลี่ยนแปลงสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ และผู้ที่เตรียมตัวพร้อมเท่านั้นที่จะอยู่รอด ท้ายที่สุดใครจะหมดแรงก่อนอาจไม่สำคัญเท่ากับว่า โลกจะได้เรียนรู้อะไรจากสงครามครั้งนี้ มนุษย์จะเลือกเดินทางไหนต่อจะยังคงใช้กำลังเพื่อแก้ปัญหาหรือจะเรียนรู้ที่จะเจรจาเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติ อย่าลืมว่าสงครามที่ยาวนานที่สุดไม่ใช่สงครามระหว่างประเทศ แต่คือสงครามในใจของมนุษย์ที่ต้องต่อสู้กับความโลภความกลัวและความแค้น เมื่อใดที่เราชนะสงครามในใจเมื่อนั้นโลกภายนอกก็จะเริ่มสงบตามไปด้วย ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องกองทัพเหล็กแห่งสยาม เพื่อไม่พลาดทุกการวิเคราะห์จากทั่วโลก เราจะอยู่ตรงนี้เพื่อให้คุณเข้าใจว่าเบื้องหลังทุกสงครามมีเรื่องราวมากกว่าที่ตาเห็น และสิ่งสำคัญคืออย่าหยุดเรียนรู้เพราะโลกกำลังเปลี่ยนเร็วเกินกว่าจะนิ่งเฉยได้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสงครามอาจยังไม่จบแต่ความเข้าใจคืออาวุธที่ดีที่สุดของมนุษย์ทุกคน